ข่าวดีมาอีกแล้วกระทรวงเกษตรเร่งสำรวจผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นการเยียวยาวงเงินสูงสุดคนละ 120,000 บาทเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนนะคะบอกบุ๋มกันเข้ามาสอบถามบุ๋มกันเข้ามาว่าในส่วนของน้ำท่วมนะคะ ทางรัฐบาลนั้นมีการเยียวยาพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ก็นำข้อมูลดีๆมาฝากกันแล้วนะคะ แต่ก่อนไปรับชมก็อยากขอกำลังใจค่ะโดยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะบุ๋มก็ไปดูข้อมูลนะคะ จากเพจสวัสดิการทันข่าวนะคะเขาก็ได้มีการลงข้อมูลไว้นะคะ บอกว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ ได้เร่งสำรวจเยียวยาพื้นที่เกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติช่วยตามจริงครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่นะคะ เกษตรจังหวัดในพื้นที่ที่ประสบภัยนะคะได้เร่งลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของพื้นที่เกษตรหลังน้ำลดนะคะ เพื่อเสนอให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังนะคะ พร้อมให้คำเสนอแนะแนวทางการฟื้นฟูพื้นที่แก่เกษตรกรด้วยนะคะ รวมถึงเตรียมสำรองพันธุ์พืชเพื่อสนับสนุนเกษตรกรได้ทันท่วงทีนะคะ ซึ่งการเยียวยานี้นะคะ เกษตรกรก็จะได้รับการช่วยเหลือทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เกษตรกรจะต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัยพิบัติแล้วนะคะ โดยจะได้รับการช่วยเหลือตามพื้นที่จริงเลยนะคะ แต่ไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ค่ะกำหนดอัตราการช่วยเหลือก็จะมีดังนี้นะคะ ก็คือ 1 เลยนะคะ จะเป็นข้าวค่ะ 1,340 บาทต่อไร่นะคะจำกัดครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่ค่ะ แล้วก็พืชไร่พืชผักต่างๆนะคะ 1,980 บาทต่อไร่ค่ะจำกัดไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่นะคะ ส่วนไม้ผลแล้วก็ไม้ยืนต้นและอื่นๆนะคะ อยู่ที่ 4,048 บาทต่อไร่จำกัดครัวเรือนละไม่เกิน 30 ไร่นั่นเองค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านใดนะคะ ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้วก่อนเกิดภัยพิบัตินั้นก็การช่วยเหลือได้เลยนะคะ เพราะว่าเกษตรจังหวัดนะคะ ในจังหวัดต่างๆ ที่ได้รับผลกระทบจากภัยน้ำท่วมนี้นะคะ ได้เริ่มลงสำรวจในพื้นที่ที่เสียหายแล้วนะคะ ก็เตรียมข้อมูลไว้ให้กับเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ไหนได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาตินี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เพื่อเป็นข้อมูลในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนไหนท่านใดนะคะ อยากให้บุ๋มหาข้อมูลเกี่ยวกับการช่วยเหลือในส่วนต่างๆของเกษตรกรเพิ่มเติมนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าของข่าวอื่น จะรีบนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนได้รับทราบทั่วกันนะคะ สวัสดีค่ะ